สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ บอกแนวข้อสอบ บอกข้อสอบเลยแหละนะครับ บอกข้อสอบกับ วิธีการทำข้อสอบนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับข้อสอบผมถ้าใครทำแบบฝึกหัด ที่สั่งไว้ให้ในคลาสรูมครบทุกครั้งแล้วนะครับ ก็ ทำข้อสอบได้ไม่ยากนะครับ ทำได้ อย่างรวดเร็วด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าข้อสอบ ก็ออกไม่ต่างจากแบบฝึกหัดนะครับ ถ้าเกิดคุณทำแบบฝึกหัดแล้วเนี่ย ทำออนไลน์ใช่ไหมสมมติใครทำออนไลน์เนี่ยข้อสอบที่ วงจรที่คุณต่อไว้ในออนไลน์คุณก็สามารถจะเอามาส่งเป็น คำตอบของข้อสอบอันนี้ได้นะครับ โดยข้อสอบผมเนี่ย กำหนดให้ 3 ข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ยเป็นการต่อวงจร logic นะครับ โดย คุณจะวาดก็ได้นะครับ หรือว่า คือถ้าแนะนำก็คือทำออนไลน์แหละจะสะดวกกว่านะครับ ถ้า ไม่สะดวกก็ทำในกระดาษก็ได้ โดยที่ข้อสอบในข้อหนึ่งเนี่ย ให้ต่อวงจร logic gate พื้นฐานนะครับ5ตัว โดย 5 ตัวนี้เนี่ยคุณจะต้องต่อในรูปแบบของตัว IC นะครับ ฉะนั้นต้องไปเปิด data sheet ดูว่า สมมติคุณทำ NOT gate เนี่ย คุณอาจจะใช้ IC NOT gate กี่ input ก็ได้นะครับ เรื่องของสร้างหนึ่งง่ายก็2 input นี่แหละ ผมไม่กำหนดหรอกว่าคุณจะใช้กี่ input เสร็จแล้วก็ ทำการต่อนะครับ ต่อไฟเลี้ยงต่อ ground ต่อขา input output อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จำลองการทำงานแคปรูปมานะครับ ถ้าเกิดทำในออนไลน์ ถ้าทำในสมุดก็ วาดใส่สมุดนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งนะครับ แล้วก็ เขียนตารางความจริงให้หน่อย ตารางความจริงถ้าเกิดทำออนไลน์เนี่ยมันจะมีตารางความจริงให้ใช่ไหมก็เขียนในสมุดนะครับ แล้วก็ส่งให้หน่อยว่าที่คุณทดลองเนี่ย input 1 input A เป็น 1 input B เป็น1เนี่ย output ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขียนเรียงเป็น เลขฐาน2นะครับ ทั้ง 5 ตัว ส่วน ข้อ 2 กับข้อ 3 เนี่ยเป็นวงจรเข้ารหัสและวงจรถอดรหัส ก็ใช้ใน นี้แหละ คุณจะใช้ แอปพลิเคชันก็ได้ ใช้ในกระดาษก็เขียนเป็น วงจรเข้ารหัสถอดรหัสก็ได้เขียนเฉพาะตัว gate นะครับ ไม่ต้องเขียนขั้นเป็นตัว IC ก็ได้นะครับ โดย ไม่มีข้อจำกัดนะครับ ฉะนั้นคุณก็สามารถที่จะใช้ เขียนในสมุดหรือจะใช้แอปพลิเคชันบน ออนไลน์ที่ผมแนะนำไปก็ได้นะครับ คุณจะใช้ logic .ly ก็ได้นะครับ logic นี้ก็ได้ หรือจะใช้ Circuit Design บน Tinkercad ก็ได้นะครับ ซึ่ง ไฟบังคับแหละนะข้อหนึ่งถ้าเกิดทำออนไลน์เนี่ยก็ต้องใช้ Tinkercad แหละ เพราะว่ามันต้องใช้ในรูปแบบของ IC ถูกไหมถ้าเป็น logic.ly เนี่ยมันไม่มีตัว IC ให้คุณมันมีแต่ตัวสัญลักษณ์ของ gate นะครับเนี่ย ก็ ไม่สามารถทำ คำตอบในข้อ 1 ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าข้อ 1 ทำออนไลน์ก็ใช้ Tinkercad นะครับ ส่วนข้อ 2 เนี่ย กับข้อ 3 นะครับ เป็นการเข้ารหัสคุณใช้ Logically แหละง่ายเพราะเป็นตัว Logic แต่ถ้าเกิด ผมใช้ Tinkercad มาก่อนถนัดกว่า ผมจะเอาแบบนี้ก็ได้ แต่คุณต้องไป ดูสัญลักษณ์นะครับที่อยู่ในตัว IC แบบนี้ก็ได้ใครทำแบบนี้ก็ดีนะครับ คุณก็จะเก่ง มากกว่าทำใน Logically อะไรอย่างนี้นะโอเคครับ ก็ขอให้โชคดีในการสอบนะครับ ส่งข้อสอบอย่าเกิน เวลานะครับ 16:20 น.นะครับ ถ้าส่งเกินเนี่ยผมจะขออนุญาตลดคะแนนลงนะครับ เนื่องจากว่ามันก็มีสิทธิ์ใช่ไหมที่บางคนจะรอคำตอบจากเพื่อนแล้วก็ค่อยส่งอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง เป็นคำตอบ ออนไลน์เนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าคุณจะส่งคำตอบให้เพื่อนคนไหนได้บ้าง ซึ่ง แรกๆเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าถ้าคำตอบเหมือนกันข้อผิดเหมือนกันอะไรเงี้ยผมจะ ใช้โครงการคนละครึ่งนะครับทำเหมือนกัน2คนก็หาร2นะคะแนน แต่ว่า ก็เนียนขึ้นนะครับทีนี้เท่าทันรู้ทันมานะครับ ก็ส่งคำตอบไปก็เขียน ให้มันต่างกันหน่อยอะไรเงี้ยนะครับต่อวงจรให้มันผิดเพี้ยนต่างกันหน่อย ก็ไม่ครูก็ไม่รู้ละว่า ทำผิดอะไรเงี้ยก็เลยต้องกำหนดเวลาในการส่งนะครับทำอยู่ในกรอบเวลานะครับ ซึ่งเอาจริงอ่ะคุณจะลอกเพื่อนก็ได้ ถึงแม้คุณจะลอกเพื่อน คุณก็ต้องมาทำถูกไหมนำออนไลน์เนี่ยคุณลอกเพื่อนมาคุณก็ต้องมา ต่อวงจรคุณก็ต้องมาจับอุปกรณ์ลงนะครับ ไม่เป็นปัญหานะครับสำหรับผมถือว่าไม่เป็นปัญหาโอเคนะครับ ในข้อสอบครั้งนี้ สอบครั้งสุดท้ายละ นะครับก็กลับมาอีกทีนึงก็สอบ final แล้วนะครับ พยายามเคลียร์งานนะครับ ใครไม่ส่งงานเคลียร์ให้เสร็จให้ครบนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ